<laughs> ร่าเริงร่าเริงพามาเที่ยวทะเลแล้วร่าเริง
โอ้ยนั่นเด้หาบอกหอย มีบ่ล่ะ
เด็กหาหอย
<laughs> มีน ได้อยู่บ่
ไม่ได้มา กี่ปีแล้วเนี่ยเราเนี่ย
สองถึงสามปีอ่ะ
ตอนนี้ไปหาที่นั่งก่อนครับ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ตรงไหนเต๊กเอาตรงไหน
นู่นทางโน้นใช่ไหม
เอาตรงที่มี
ที่เราจะหาหอยได้อะ
ค่ะ
นี้ค่าเตียงคิดยังไงครับ
เตียงตัวละร้อยค่ะ อ่า
อ๋อ
อ่าเอา ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดยินยอมกันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า ร้อนมาก เราต้องรอให้แดดมันลงกว่านี้ก่อนแล้วเราจะพาไปทำภารกิจกันค่ะ เดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนดีกว่า ดูให้ให้เขาดูแดดสิว่ามันร้อนขนาดไหน โอ้ร้อนมากอะ
หาดที่นี่อยู่อยู่ตรงไหนของพัทยา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> คิดไม่ออก
<laughs> ให้คิดแน่ <laughs> ไม่ใช่คนเจ้าถิ่นนะคะ ไหนเขาเขามี อะไรให้เราจดเปล่า ขอสั่งอาหารก่อนนะทุกคน <laughs> ดูแดดสิว่ามันร้อนขนาดไหนเออ
หิว หิวใช่ไหม ตอนนี้หิวใช่ไหม โอเค
เพราะ อุ้ย ตกใจหมด ตื่นหมด <laughs> โชคดีเด้อพ่อใหญ่ รู้ว่าเราไม่ใช่ชาวต่างชาติเขาก็เลยไม่แวะมา หน้าเรา
ไม่หรอก
เหรอ
เขาเห็นฉันถ่ายวิดีโออยู่
เหรอ
เออ แกก็เลยไม่อยาก รบกวนเวลาเขาถ่ายวิดีโอกัน
อืม
ก็
นึกว่าเห็นเราเป็นแบบ
เออ
คนไทยอะไรประมาณนี้ พี่มีส้มตำไหม พอดีหนูไม่เห็นในเมนู แอนแอนมาแล้ว มาแล้ว ข้าวผัด ทะเล ทะเล <laughs> ไปอยู่หม่องใดกับบ่มมตำบักฮุงค่ะ <laughs> ตำบักฮุง เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ ทุกคน
เราจะมา รีวิวรสชาติอาหารครับ
ส้มตำ ส้มตำตำบักหุ่ง แซ่บอยู่ รสชาติคือบ้านเราเลย
รสชาติได้อยู่ แต่ ราคานี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ นะ
ร้อยยี่สิบบาท
<laughs>
ธรรมดา
อืม
กุ้งไง ถ้าเป็นข้าวผัดข้าวผัดหมูธรรมดาเนี่ยร้อยหนึ่ง
อืม โอเค <laughs> ได้อยู่ <laughs>
ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้ว แดดมันก็ไม่ลงสักที แล้วหอยไม่รู้จะมีหรือเปล่า วันนี้ เราเตรียมอุปกรณ์มาหาหอย หอยอยู่สาย หอยอยู่สาย
วันนี้ อันนี้น้ำ
นี่
น้ำมันขึ้นเยอะเนาะ
วันนี้น้ำขึ้นเยอะหอยไม่มีเลยเมื่อกี้
อืม ปกติที่เรามาตอนนั้นเรามาหาตอนกี่โมงนะ
เราต้องมาตอนเช้าน้ำมันจะลงไปนู่น
ยังไม่ถึงเที่ยงอะเนาะ
เออ
น้ำมันจะลง
ใช่วันนี้
ลงไปไกลมาก
วันนี้เราตั้งใจมาหาดนี้มาก เพราะว่าตรงเนี้ย คือครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ย หอยเยอะมาก เราถึงต้องเตรียมอุปกรณ์มา นี่อุปกรณ์ฉันเป็นหมัน <laughs> ฉันกะว่าจะมาสั่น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 หอย มันก็จะเยอะอย่างนี้ไง ครั้งที่แล้วฉันไม่มีแบบนี้ ครั้งนี้ฉันไปซื้อขนมจีนมา แล้วฉันเพื่อฉันจะเอาตัวนี้มาร่อนหอยร่อนหอย อันนี้ฉันเอามาไว้ใส่หอย แต่ว่าหอยอยู่ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองต้องลอง เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปดู ถ้าบ่มีหอย ก็อดเด้อค่ะ <laughs> รอต่อไป ได้เวลาแล้วทุกคน หอย <laughs> หอนตีน หอยอยู่ไส อุ้ยมันอยู่ทางพี่ อุ้ย
เป็นแต่มีวะ
มีอยู่ <laughs> มันลูกอยู่เด้
ใจร้องมั้ง
เฮ้ย
มันต้องไปหาขวดเอากันเทิงบุญนะ
ใส่บอกหอยอ่ะ มาทางที่แล้วมันคือหลายแท้นี่เด้นี่นี่นี่ นี่ โตเนื้อ
<laughs>
โตแรกแหกหมานค่ะทุกคน
ตัวน้อยไปหรือเปล่า
เอาเบิร์ดหน้าที่นี่เว้ย อย่า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยว อืม อืม ใส่ล่ะ มาแม่
ได้วะเนาะ <laughs>
ครั้งที่แล้วอ่ะ ครั้งที่แล้วอ่ะหลายมาก
มันเยอะเนาะ
อืม
น้ำ น้ำมันลงไป แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นเยอะไง
อืม นู่นครั้งที่แล้ว
<laughs>
อิหลี เนี่ยน่ะ ถ้าจังอัน จกลงไปอย่างเงี้ยน่ะ บอกหอยก็ขึ้นมาอย่างหลายเลยเด้
เอา เอาไอ้นั่นดิ
ฮะ
เอาตะกร้า เอาทรายใส่ตะกร้า ตักทรายใส่ตะกร้านี่
ฮะ เนี่ยเหรอ
แล้วก็ไปล้างน้ำ
มันก็มีแต่ลูกบอกหอยนั่นแหล้ว
<laughs>
ยังสิบ่
เออ
เพื่อ
<laughs>
นี่เด้ นี่เอาไป ทำมาตอนเช้าอ่ะ มีแน่นอน แต่ตอนนี้ บอกหอยเขาง่ายอยู่ ไปใส่เบิร์ดบอกหอยน่ะ ออกมา อุ้ยเหมือนจะเจออ่ะเอ้ยไม่ใช่ เปียกมัน
ลงลึกๆกว่านั้น
โอ้ย จางรถแมคโครมาโจกเลยบ่ล่ะ โจกลงไปเลือกปันใดมันบ่มีเนาะ ขึ้นมา
นี่วะ
บ่ มีอยู่ไส แต่ขี้หินตัว แอนแอนนี่คือหอยของเราวันนี้ คืนสู่ธรรมชาตินะลูกนะ ไปเติบโต เติบโตเป็นหอยเยอะๆกว่านี้นะไป
วันนี้ก็
วันนี้ก็
แห้ว <laughs> หาหอยได้แห้ว <laughs> ใช่ไหม
<laughs> เสร็จภารกิจหาหอยแล้ว
หาหอยได้แห้วใช่ไหม
เออ หาหอยได้แห้ว
ปกติมันก็เยอะอะเนาะ
กลับกันดีกว่า
ตรงนี้ปกติมันเยอะมากเลยนะ
ใช่ อุตส่าห์อุตส่าห์รอมาตั้งโอ้โหเป็นเวลาหลายชั่วโมงมาก ตอนนี้เราก็เอาแห้วกลับบ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะทริปหน้าทริปนี้บ๊ายบาย เอ้าหลง โอ้ยนั่นเด้หาบอกหอย มีบ่ละ
เดินหาหอย
<laughs> มีน ได้อยู่บ่ <laughs> ฉันใช่ไหม